สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ไลฟ์โดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้ก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ในเรื่องค่าส่งนะคะ ก็คือแบบเราอะดีลกับทางขนส่งใช่ไหมคะ ได้เรทค่าส่งที่ ถูกมากเลยอะคือแบบทางรถ25อย่างเงี้ย ทางเรือ20นะคะ แล้วก็ปริมาตรก็คือถูกมากเลยนะคะ เพราะว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ เขาแบบสั่งซื้อของเนี่ยเขาได้กิโลแพงอะแล้วก็ได้ปริมาตรแพงนะคะทำให้ค่าของอะมันก็เป็นถือว่าเป็นต้นทุนเหมือนกันนะพวกค่าขนส่งจากจีนมาไทยเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนสินค้าอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราสามารถที่จะลดต้นทุนตรงเนี้ยได้อะมันก็จะทำให้เราอะ เอาไปเป็นกำไรได้อะ คือแบบมันลดเยอะมากจริงๆนะกิโลละ25อย่างเงี้ยถ้าเราไปเจอเจ้าที่แบบกิโลละ4-5กิโลละ50อย่างเงี้ย มันคือมันแบบถ้าคิดเป็นจำนวนเงินแล้วอะคือแบบมันเยอะมากเลยนะคะบางคนเขาก็แบบมาขอสมัครแต่ว่าเขาสั่งเป็นแล้วเขาจะมาขอแค่ใช้ขนส่งชิปปิ้งนะคะอันนี้ก็ยินดีเหมือนกันนะยินดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าครูดีลกับขนส่งไว้ไงว่าใครเป็นลูกศิษย์ครูอะจะได้เรทค่าขนส่งที่ถูกเขาก็เลยมาขอสมัครแต่ว่าเขาสั่งเป็นแล้วเขาก็ไม่ได้เรียนอะไรเขาขอแค่อาศัยใช้ชิปปิ้งด้วยนะคะก็คือแบบมันก็คุ้มเขาแล้วอะแค่ค่าสมัครก็คุ้มเขาแล้วอะ เขาได้ ทุนคืนแน่นอน เดี๋ยว วันนี้นะคะครูก็เพิ่งมาแวะกินข้าวไปนะคะนี่ กินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้กินชาเขียว อันนี้มาไลฟ์แบบไม่ได้บอกใครเลยอะ มาไลฟ์วันทำงานด้วยสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเบบี้อโลนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ก็อธิบายเรื่องค่าขนส่งไปเบื้องต้นแล้วนะคะ อันนี้ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยอะ หน้าสดเลยอะโอ้ย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอธิบายเรื่องชิปปิ้งนะคะ ก็มีใครอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับทางชิปปิ้งเพิ่มเติมก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะไลน์นี้แบบไม่ได้บอกกล่าวอะไรใครล่วงหน้าเลยอะ <laughs> คือแบบ เอ้ยนึกอยากไลฟ์ก็ไลฟ์คือแบบเห็นสถานที่คือมากินข้าวใช่ไหมคะ คือแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ คือมากินข้าวนะคะ แล้วก็แวะ คาเฟ่นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะคะ มาไลฟ์อยู่ข้างนอกนะคะ ไม่กล้าเข้าไปข้างใน เพราะว่าเกรงใจเขา คือแบบข้างนอกมันก็ทำให้แบบแสงสวยนะดูดิ โอเค ถือว่าเป็นการพาเที่ยวไปด้วย <laughs> เวลาเห็นแบบอะไรอะเราออกมาข้างนอกแล้วเราเห็นอะไรที่มันสวยๆอะก็อยากไลฟ์ให้แบบ ทุกคนได้ดูกันด้วยอะคือแบบก็เหมือนกับเรา พาเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ก็มาอธิบายเรื่องค่าขนส่งเนอะ คือก็ที่อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราอะสามารถดีลกับขนส่งได้คือขนส่งราคาถูกมากเลยนะคะอย่างคนที่นำเข้าสินค้าจีนมานานๆนะเขาจะรู้เลยว่าครูอะได้เรทค่าขนส่งที่ถูกจริงๆนะคะคือทางรถ25ทางเรือคือ20บาทต่อกิโลนะคะคือแบบคนที่เขาสั่งมาเยอะๆอยู่แล้วอะอย่างบางคนอะสั่งเสื้อผ้าใช่ไหมคะเสื้อผ้าแบบเป็นกระสอบอย่างเงี้ยมันก็หนักแบบบางคนเขาสั่งมาเยอะจริงๆอะสมมติหนักที่100กิโลอะ100กิโลเขาถ้าเขาใช้ชิปปิ้งกับเราอะเขาจ่ายทางรถนะคะถ้าเขาใช้ทางรถเป็นชิปปิ้งกับเราอะ100กิโลเท่ากับเขาจ่ายแค่2,500บาทแต่ถ้าเขาใช้ชิปปิ้งเดิมซึ่งชิปปิ้งเดิมเนี่ยมัน45บาทต่อกิโลทำให้เขาต้องเสียตังค่าส่ง 4,500 บาทต่อการสั่งซื้อนะคะ ซึ่งถ้ามาแบบมาลงเรียนกับครูใช่ไหมแล้วก็ขอชิปปิ้งคือบางคนเขาไม่ได้ลงเรียนนะเขามาขอแค่ชิปปิ้งอย่างเดียวเพราะว่าแค่อะไรอะ คือเขาเป็นคนทำธุรกิจใช่ไหมคะเขาจะมองว่า เฮ้ย990เนี่ยเขาได้ทุนคืนมาตั้งแต่ครั้งการซื้อครั้งแรกเลยเพราะว่าสมมติว่าเขาสั่งซื้อเสื้อผ้านะคะ100กิโล100กิโลถ้าเขาไปใช้ชิปปิ้งเจ้าอื่นมันก็คือ 4,500 ใช่ไหมแต่ถ้าเขามาใช้ของครูอะ 2,500 มันก็ทำให้เขาอะประหยัดไป 2,000 บาท ซึ่งมันก็เกินคุ้มแล้วอะ ก็เลยจะมาไลฟ์บอกเพื่อนๆนะคะว่าคนที่ลงเรียนกับเราอะคือแบบในราคานี้คือคุ้มจริงๆนะคะเป็นราคาเปิดตัวคอร์สนะคะ990แถมฟรีชิปปิ้งนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีวันหนึ่งนะคะที่ครูจะพาไปดูโกดังนะคะว่าโกดังชิปปิ้งเจ้าเนี้ยเป็นยังไงน่าเชื่อถือหรือเปล่าเดี๋ยวว่างๆนะคะก็คือจะพาทุกคนนะคะไปไลฟ์ดูที่โกดังนะคะว่าโกดังแบบน่าเชื่อถือขนาดไหนทำไม ราคาถูกแล้วแบบมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับครูนะคะก็คือมันน่าเชื่อถือจริงๆนะคะเพราะว่าเราอะใช้ขนส่งเจ้านี้มาตั้งแต่ตอนที่หาชิปปิ้งแล้วก็ดีลกับทางขนส่งนะคะก็ดีลกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยคือตอนทุกวันเนี้ยก็ยังใช้ขนส่งชิปปิ้งเจ้านี้อยู่คือเขาอะก็กับเราอะก็รู้จักกันมานานแล้วอะจะ3ปีแล้วอะ พอเราแบบบอกเขาว่าเนี่ยจะทำคอร์สเรียนแล้วก็จะขออาศัยชิปปิ้งเขาอะช่วยแบบลดราคาให้หน่อยได้ไหมเขาก็แบบว่ายินดีเลยนะคะเขาก็แบบยินดีค่ะจะเป็นคุณครูเป็นอาจารย์แล้วใช่ไหมจะมีนักเรียนแล้วใช่ไหมอะไรอย่างงี้เขาก็บอกว่ายินดีเลยเขาจะให้แบบชิปปิ้งแบบเป็น เหมือนชิปปิ้งพ่วงอ่ะเขาจะให้แบบราคาที่ถูกมากเลยนะคะ ในราคา 25 บาทต่อกิโลนะคะ ถูกจริงๆนะคะ เพราะว่ามันมีบางชิปปิ้งอ่ะ 60 กว่าบาทต่อกิโลก็มีนะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลอง search หาว่า อะไรอ่ะชิปปิ้ง จีนมาไทยอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบค้นหาดูนะคะว่าชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะว่าชิปปิ้งแต่ละเจ้าอ่ะคือแบบราคาเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองเปรียบเทียบราคาลองดูว่าเอ้ยมันน่าเชื่อถือเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็ชิปปิ้งที่ครูใช้นะคะ ก็คือเหมือนกับเราก็ดีลกันมาจะ3ปีแล้ว แล้วคือแบบมีอะไรอ่ะ มีปัญหาอะไรก็สามารถคุยผ่านไลน์ก็ได้ เดี๋ยวหลังจากได้ขนส่งไปอ่ะ ก็คือครูจะส่งลิงก์ให้กรอกให้สมัครใช่ไหม พอสมัครเสร็จแล้วก็จะได้มี contact กับทางขนส่งด้วย เราก็จะมี contact กับทางขนส่งนะคะว่า อะไรอ่ะ มีไลน์เราจะคุยกับทางขนส่งผ่านไลน์นะคะ เวลาเราแบบตามของหรือว่าเราจะใช้ฝากจ่ายก็ได้ครูก็ใช้ฝากจ่ายเจ้านี้มาตลอดเลย คือแบบเรทก็คือถูกมากนะคะ ก็อย่างเรทปัจจุบันนะมัน 5.5 กว่าแล้วนะ ถ้าเป็นเจ้าอื่นนะ แต่เจ้าเนี้ย เมื่อเช้าไม่ได้เช็ค แต่ว่าเมื่อวานเช็ค เมื่อวานอยู่ที่ 5.46 บาทนะคะ 1 หยวนเท่ากับ 5.46 บาท คือแบบช่วงเนี้ยค่าเงินหยวนขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่ามัน 5 บาทมาตั้งแต่ตอนต้นปีแล้วอะ ค่าเงินหยวนขึ้นจริงๆนะคะ วิลาวันมาดูด้วยเหรอ <laughs> จะมาแนะนำเรื่องค่าเงินหยวนนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะบอกว่าค่าเงินหยวนอะคือมันขึ้นมานานแล้ว มันขึ้นมาตั้งแต่ตอนช่วงประมาณต้นปีเนี้ย เพราะว่าถ้าเทียบค่าเงินหยวนในปีที่แล้วอะ ค่าเงินหยวนในปีที่แล้วอะอยู่ที่ 4 บาทกว่าๆนะคะ รักนะ รักเหมือนกันค่ะ คิดถึง Love you มีเพื่อนมานะคะ <laughs> เพื่อนมารับชมด้วย ดีใจนะคะ โอเค ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ก็จะบอกว่าค่าเงินหยวนตอนนี้มันปรับขึ้น ก็อยากรอให้มันลงเหมือนกันแบบ4กว่าๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถึงแม้ค่าเงินหยวนจะขึ้นนะคะ แต่ว่าเจ้านี้เขามีเรทฝากจ่ายที่ถูกนะคะ เรทฝากจ่ายก็คือเท่าที่เช็คมาก็ถือว่าถูกในระดับหนึ่งแหละแล้วนะคะ ถูกแล้ว แล้วเราได้ทั้งค่าเงินหยวนที่ถูกนะคะ แล้วก็รวมทั้งเราแบบยังได้ค่าขนส่งจาก จีนมาไทยซึ่งเป็นรถที่ถูกอีกนะคะ มันทำให้เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าเงินหยวนเลยก็ได้ เพราะว่าเราประหยัดในเรื่องของต้นทุนในการค่าขนส่งแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้แบบราคาของของเราอะ มันก็ทำให้มีของอะมีกำไรมากยิ่งขึ้น จริงๆ เพราะว่าอย่างคนบางคนเขาบอกว่า เนี่ยรับของมาใช่ไหมมีคนมาบ่นเหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยรับของมาใช่ไหมแล้วเขาไปดูอ่ะแบบเทียบราคากันอ่ะทำไมเจ้านี้มันขายถูกจังรับมายังได้ไม่ถึง รับมายังได้ราคาไม่เท่านี้เลยทำไมเขาขายราคาเท่านี้ได้ ก็คือว่าเขาอาจจะแบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีวิธีการคุยต่อรองกับโรงงานจีน คือถ้าซื้อเยอะก็ได้ราคาถูกนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วต้องมีการคุยเจรจาต่อรองกับโรงงานจีนด้วย แล้วก็ นอกจากคุยแล้วอ่ะ ถ้าเรารู้จักการหา อะไรอะหาแบบ ค่าขนส่งหาชิปปิ้งเจ้าที่ถูกนะคะ มันก็ทำให้เราอะประหยัดเงินไปได้หลายพันเลยนะคะ รวมทั้งถ้าเราหาเจ้าบริการการฝากจ่ายเงินที่ได้ราคาเงิน1หยวนต่อบาทเนี่ยเป็นราคาที่ถูก มันก็ทำให้ลดต้นทุนได้อีก มันทำให้แบบพอรวมๆกันแล้วอะทั้ง3อย่างเนี้ย พอรวมๆกันแล้วอะมันทำให้ต้นทุนของชิ้นนั้นน่ะถูกมากยิ่งขึ้น แล้วทำให้เราอะขายได้กำไรมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปเนอะแบบบางทีชิปปิ้งเจ้าเนี้ย45 บาทต่อกิโล แต่ว่าของเราอะ25 บาทต่อกิโล ถ้าคนซื้อ100 กิโลอะมันก็ยังประหยัดไปแล้วอะ ประหยัดไปแล้ว 2,000 น่ะ คือได้ค่าเรียนคืนมาแล้วอะ คือแบบใครลงเรียนนะ คุ้มเกินคุ้มจริงๆ ครูให้แบบคุ้มเกินคุ้มจริงๆ เดี๋ยว กำลังหาวันไป ไลฟ์ที่โกดังด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนเห็นโกดัง ที่ครูใช้ฝากจ่ายมาแบบ ฝากจ่ายมาจะ3 ปีแล้วอะที่ใช้กับชิปปิ้งเจ้านี้ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมโกดังเลย คือแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีของแบบถูกของทุกคนเลยอะแล้วก็ชิปปิ้งเจ้านี้เขาดีมากเลยนะ เพราะว่าเวลาที่สมมติว่าของสินค้ามาจากจีนใช่ไหม ถ้าชิ้นไหนพังแล้วก็เสียหายอะเขาอะจะถ่ายรูปมาให้เราดูด้วยว่า เอ้ย สินค้าเนี้ยมันเสียหายนะ ให้เราอะไปคุยกับโรงงานจีน ให้เขาคืนเงิน ให้เขาทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็จะทักมาบอกเรา แล้วเขาก็จะบริการเราด้วยอะค่ะ คือแบบดีมากเลยอะ one stop service แล้วก็การบริการก็คือดี แล้วก็ถ้ามีแบบกล่องอันไหนอะ กล่องอันไหนที่ขาด หรือว่ากล่องอันไหนมันบุบอะ ทางชิปปิ้งเจ้าเนี้ยเขาก็จะ ห่อให้เราใหม่ แบบห่อให้เราใหม่เลยนะ สมมุติมาอันเนี้ยลังมันเบี้ยวๆบูดๆใช่ไหม มันอาจจะขาดนิดนึง เขาก็อาจจะเอาสกอตเทปแปะให้เพิ่ม หรือว่าเขาอาจจะใส่เป็นถุงกระสอบมาให้เราเลยนะคะ เพื่อที่ว่า อะไรอะ การขาดของลังเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเขาอะต้องส่งมาหาเราอีก มันก็แบบ คือการบริการเขาดี มันไม่ใช่ว่าถูกแล้วจะไม่ดีนะคะ เพราะว่า KruRen ก็ทำการศึกษาทำการหามาแล้ว แล้วก็ทำการใช้ชิปปิ้งเจ้านี้มา คือแบบ จะ3 ปีแล้วอะแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเจ้าเลยนะ เคยมีอยู่ครั้งนึงไปเปลี่ยนฝากจ่าย ไม่ได้เปลี่ยนขนส่งนะ เปลี่ยนแค่ฝากจ่ายไปเห็นว่าเอ๊ะเจ้านี้มันก็ถูกดีก็เลยเปลี่ยนฝากจ่าย แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ขนส่งเจ้านี้แล้วก็ฝากจ่ายกับเจ้านี้นะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็คือมันถูกกว่ากันจริงๆนะคะ ก็อยากแนะนำเลยนะคะว่า ขนส่งอ่ะคือถ้าเลือกได้อ่ะก็คือเอาทั้งถูกและดี ไปพร้อมๆกันเลยอ่ะมันก็จะดีเนาะ ไม่รู้ว่ามันมืดหรือเปล่านะคะตรงนี้ พอดีเมื่อเช้าต้องออกมาจากบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าไปทำ เลเซอร์รักแร้มาที่คลินิก ก็เลยถือโอกาส แวะกินข้าว พอแวะกินข้าวใช่ไหมคะ คือตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กับคลินิก พอเราทำการแวะกินข้าวแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยบรรยากาศมันโอเคอ่ะ อันนี้คืออยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้คืออยู่ด้านนอก อันนี้คือด้านหน้า ข้างในก็จะเย็นหน่อยเพราะว่าติดแอร์นะคะ เพราะว่า แต่เราเกรงใจเขาไม่กล้าไลฟ์ข้างในเราก็มาไลฟ์อยู่ด้านนอกนะคะ แค่ด้านนอกก็แบบ แค่ด้านนอกวิวก็สวยแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือแบบไม่ได้แต่ง เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้แต่งแบบ แต่งใช้เอฟเฟกต์ใน Facebook เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบหน้าสดหน้าเรียวๆ <laughs> แบบปกติแล้วนะคะ เวลาจะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบต้องใช้เอฟเฟกต์นิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ ให้แบบหน้ามันดูแบบไม่น่ากลัว กลัวเพื่อนๆจะกลัวกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบหน้าสดเลยโอเค แต่ไม่เป็นไรหน้าสดมันได้ เพราะว่าแสงอะ แสงมันพอดีเลย เพื่อนๆมีอะไรจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องชิปปิ้งไหมคะว่า เอ้ยชิปปิ้งอ่ะคือแบบ มันสำคัญจริงๆนะ ถ้าเราเลือกผิดอ่ะ คือแบบเราไปใช้เจ้าที่แพงอ่ะ ต้นทุนในการสั่งซื้อสินค้า ต้นทุนในการที่เรา แทนที่มันจะได้กำไรอ่ะเราอาจจะได้แบบ ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น มันจะดีกว่าถ้าเราอ่ะ ได้ <laughs> ชิปปิ้งเจ้าที่ถูก แล้วก็ช่วยลดต้นทุน แล้วก็เอาไปเพิ่มเป็นกำไรดีกว่า ตอนนี้นะคะ มีคนรับชมกันอยู่นะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยอ่ะ ปกติต้องบอกว่าให้ทุกคนช่วยกันแชร์ไลน์นี้ <laughs> ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้บอกให้ทุกคนแชร์เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มากดไลค์กดหัวใจให้นะคะ วันนี้ก็ทำคลิป TikTok ไปนะคะ เป็นแบบหัวใจนะคะ มาบอกรักนะคะ มาบอกรัก 1 2 3 4 5 ก็รักค่ะอะไรอย่างนี้ เอาจริงๆแบบดีใจมากเลยนะคะ ที่ดีลกับขนส่งสำเร็จแล้วก็ ล่าสุดทางขนส่งเขาก็ทำลิงก์อะไรให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกศิษย์ที่แบบนักเรียนที่ลงเรียนไปนะคะ ครูก็เริ่มทยอยส่งลิงก์ส่งอะไรให้แล้วนะคะ เพื่อที่แบบว่าบางคนน่ะเขาอะสั่งของเป็น บางคนเขาสั่งของเป็น แล้วก็ อะไรอะลงที่อยู่เป็น เขาก็จะมาขอใช้ขนส่งไปก่อน แล้วก็ก่อนที่จะมีคลาสเรียนเนาะ แล้วก็ยินดีบริการนักเรียนในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือแล้วก็ให้ชิปปิ้งไปก่อน ไปใช้ก่อนก่อนเรียนด้วย คือชิปปิ้งก็คุ้มจริงๆ ใครมีใครอะไรจะถามเกี่ยวกับทางชิปปิ้งนะคะ ก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าหลังไมค์ ก็ได้นะคะ คือตอนนี้มีคนทักเข้ามาหลังไมค์แบบเยอะมากเลยนะคะ มีคนแอบถามขนส่งด้วยครูใช้ขนส่งอะไร ครูก็ยินดีตอบนะคะ แต่ว่าครูตอบให้ได้ครูตอบหลังไมค์ทุกคนเลย บางทีก็จะมีแอดมินมาช่วยตอบนะคะ แล้วก็คือหลังไมค์อย่างเงี้ยเขาจะมาถามว่าใช้ขนส่งอะไร เราก็จะบอกไปว่าใช้ขนส่งนี้ขนส่งนี้ อันนี้คือที่เราไปดิวมา แต่ว่าถ้าจะไปดิวเองอ่ะมันจะไม่ได้ราคานี้นะ เราก็จะบอกไปตามตรงเลยนะคะ บางคนก็บอกว่างั้นขอใช้ชิปปิ้งด้วยได้ไหมคะ ขอแค่สมัครลงทะเบียนอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ยินดีนะคะ แล้วก็ยินดีช่วยเหลือทุกคนเลยจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนถามกันเข้ามานะคะว่า ตัวครูเองนะคะทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ ก็คือทำหลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเคยสอนเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจีนด้วย แล้วก็มีประสบการณ์การด้านการ เป็นพยาบาล คือจบพยาบาลมานะคะ จบพยาบาลวิชาชีพมา แล้วก็ทำงาน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรับพาร์ทไทม์อยู่บางวันนะคะ เพราะว่า มันก็ชอบอ่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์ ขายในเพจ Facebook ขายใน Shopee ขายใน Lazada นะคะ ขายมาจะ3ปีแล้วนะคะ เป็นสินค้าจีนทั้งหมดเลยนะคะ เรานำเข้าสินค้าจีน 100% นะคะ แล้วก็คือแบบที่มีทุกวันนี้นะคะ ก็คือมีเพราะสินค้าจีนจริงๆนะคะ ก็คือแบบเราไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราอะ จะไป เอ้ย เรามาบอกวิธีอย่างเงี้ย แล้วเราอะจะทำให้แบบกลัวว่า เอ้ย ของเราก็ขายอยู่ เราจะมากลัวแบบขายแข่งกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือบอกจริงๆเลยนะคะ ไม่กลัวเลยนะ ไม่กลัวใครมาขายแข่งเลยนะ คือแบบสินค้าจีนน่ะ เราไม่ต้องกลัวเลย มันมีเยอะมากเลยนะคะ มันมีแบบเป็นแสนๆ เป็นล้านๆชิ้นน่ะ คือเสื้อผ้าก็มีหลายแบบหลายสไตล์ เราไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าใครจะมาแข่งกับเรา เราขายแบบนี้แต่เรามาสอนคนนี้ คนนี้ก็เขาอาจจะไปขายเป็นรองเท้าเป็นเสื้อผ้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือแบบ มันอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เมื่อกี้มีคนเดินผ่านเขินพูดเสียงดังเขาเรียกว่า อะไรอะคือของอะมันไม่มีทางหมดไป เออมันไม่มีทางแบบหมดมันจะมีแต่ผลิตเพิ่มมากขึ้น แล้วเราอะอยากได้แบบไหนอยากได้เสื้อผ้าสไตล์ไหนเราก็สามารถส่งแบบไปให้โรงงานจีนผลิตได้ด้วยรวมทั้งนอกจากเสื้อผ้าแล้วอะยังเป็นพวกของใช้หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้ถ้าเราอยากได้แบบไหนอะถ้าเรามีแบบอะเราคุยกับโรงงานจีนเป็นแล้วอะเราสามารถเอาแบบเอาทุกๆอย่างอะ เอาไปให้โรงงานจีนดูได้ว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้โรงงานจีนเขาก็จะขึ้นแบบมาให้เราแล้วเขาก็อาจจะเอาสินค้าตัวนี้ส่งมาให้เราดูว่าเอ้ยเราพอใจหรือยังถ้าเราพอใจแล้วจะเริ่มกระบวนการผลิตแล้วนะผลิตคือแบบ ถ้าจะทำแบบนี้คือต้องเป็นหลักร้อยชิ้นน่ะเขาจะทำให้เราแต่ว่าเขาจะส่งมาให้เราดูก่อนว่าโอเคไหมถ้าผ่านก็คือเขาก็จะผลิตให้เราเลยผลิตเป็นแบบว่าทำแบรนด์หรือว่าทำเป็นแบบ อะไรอะพร้อมขายพร้อมที่จะมาให้เรานะคะหรือว่าเราจะจดลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้นะคะเราก็สามารถทำได้นะ advance ขึ้นไปอีก <chuckles> คือจริงๆนะเพราะของจากจีนนะมีเยอะจริงๆ คือแบบตอนนี้เราอะนึกอะไรขึ้นมาได้อะเราอยากขายอะไรอะในหัวเราอะสมมติเนี่ยอยากขายต้นไม้ต้นไม้เขาก็มีส่งจากจีนนะของกินก็มีเหมือนกัน คือของที่เรานึกขึ้นได้ทุกอย่างเลยอะ คือเราสามารถนำเข้าจากจีนมาได้แต่ว่าณตอนนี้มันอาจจะมีแบบ เรื่องแบบอะไรอะ สินค้าบางประเภทห้ามนำเข้าอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะคะเราก็ต้องศึกษานะคะแล้วก็ สินค้ามี หลายอย่างจริง ลองนึกขึ้นมาแล้วก็ลองพิมพ์เอามาให้ครูดูกันก็ได้นะคะว่าทุกคนตอนนี้ในหัวกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้ในหัวทุกคนกำลังคิดอะไรอยู่คิดถึงสินค้าจีนชนิดไหนบ้างคะพิมพ์มาให้ครูดูกันหน่อยได้ไหมเห็นมีคนดูอยู่แต่ว่าไม่พิมพ์ไม่อะไรเลยวันนี้ไม่มีคนกดแชร์เลยด้วยแต่ว่าไม่เป็นไร ปกติก่อนที่ครูจะมาไลฟ์อะครูจะมาบอกนักเรียนล่วงหน้าวันนี้ไม่ได้บอกนักเรียนล่วงหน้าเลยอยู่ดีก็เอ๊ะเห็น มันสวยดีก็เลยโอเคตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์สดเลยละกันเพราะว่าอยากมาอธิบายเรื่องชิปปิ้งตั้งนานแล้วแล้วก็แบบเอ๊ะจะมาอธิบายวันไหนดีแล้วก็ไม่ได้โพสต์บอกล่วงหน้า ถ้าทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะแชร์ไปให้ครูหน่อยได้ไหม ตัวครูเองก็ไม่ได้แชร์เนอะครูมาถึงก็พูดเลยปกติครูก็จะใช้แบบ อะไรอะ Facebook ครูแชร์วันนี้มาถึงแบบพูดอย่างเดียวเลย มีใครอยากสอบถามกันเมื่อกี้เห็นมีหลังไมค์มา 3-4 คนแล้วแบบเพราะว่ามันเด้งขึ้นมานะคะเดี๋ยวครูเข้าไปตอบนะคะให้สิ้นสุดในไลน์นี้ก่อนมีมาทักมาแล้วว่า 2-3 คนนะคะแต่ว่าในไลน์นี้ไม่มีใครเม้นเลย เริ่มร้อนแล้วนะคะเพราะว่าแดดเริ่มมาช่วงนี้มันเป็นช่วงประมาณบ่ายใช่ไหม ให้ครูแบบไปเขาเรียกว่าอะไรอะพาทัวร์โกดังวันไหนดีกำลังคิดอยู่ว่าจะไปโกดัง จะไปโกดังจากจีนมาไทยอะจะไปโกดังไปหาเขา ไม่ได้ไปหาเขาหรอกจะไปไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยโกดังเนี้ยมันน่าเชื่อถือนะ แล้วแบบ มันคุ้มจริงๆคือคนที่เขาใช้ชิปปิ้งจีนมานานๆน่ะเขาจะกังวลเขาจะกลัวว่าเอ๊ะชิปปิ้งเจ้าถูกอ่ะคือแบบบางทีของเรามันมีราคาใช่ไหมของเราแบบสั่งมาแบบอาจจะเป็นโต๊ะตู้เตียงอะไรเงี้ยของชิ้นใหญ่อะไรเงี้ยแล้วมันมีราคาเขาก็จะกลัวแบบชิปปิ้งถูกกันใช่ไหมคะแต่ว่าของเราอ่ะเป็นเจ้าชิปปิ้งที่ถูกและดี ถูกและดีแต่ว่าถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ครูอ่ะเขาก็จะเป็น rate ราคาของเขานะ แต่ว่าครูอ่ะไปดีลมาครูก็เลยได้ rate ราคาที่ถูกก็คือ25กับ20คือแบบ มันถูกจริงๆ คือแบบราคา rate 25แล้วก็20เนี่ย มันสำหรับคนที่แบบเหมามาเป็นคันรถเลยนะ เคยเห็นรถคันใหญ่ๆปะที่เขาแบบ บางคนน่ะเขาจะเหมา รถเพื่อที่จะให้เรทขนส่งถูก เขาก็จะแบบใช้วิธีการแบบเหมาเป็นคันรถเลยจะได้จ่ายทีเดียวจบแล้วเขาก็จะซื้อของมาทีแบบเต็มคันรถนี้เลย แต่ว่าของเรานะคะก็อย่างที่บอกไปเราไม่ต้องสั่งเยอะขนาดนั้นเราอย่างครูเองครูไม่ได้สั่งเยอะอะไรขนาดเต็มคันรถขนาดนั้นนะครูสั่งมาแค่แบบ200ชิ้น500ชิ้นหรือว่าแบบ700-800ชิ้นอย่างนี้นะคะก็คือสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ พอเราสั่งไปใช่ไหมคือแบบ เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าขนส่งนะเพราะว่าค่าขนส่งเราถูกแล้วก็แบบ สั่งมาน้อยๆก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ได้ขนส่งถูกอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวเลยเรื่องขนส่ง มีใครสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับชิปปิ้งบ้างไหมคะ คือแบบชิปปิ้งก็คือ คำว่าชิปปิ้งอะ เดี๋ยวครูต้องไปแล้ว วันนี้ จะไปบ้านน้าต่อนะคะเพราะว่า ไปทำธุระ มาค่ะ เดี๋ยวหลังจากครูสอนเรื่องการนำเข้าสินค้าจีน คือตอนนี้กำลังรวบรวมเนื้อหารวบรวมเนื้อหาในการสอนอยู่ คือแบบอยากจะให้คนที่อะไรอะเพิ่งเริ่มแบบ อะไรอะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มอะเข้าใจกันน่ะ เพราะว่าครูก็เคยผ่านการเป็นผู้เริ่มต้นในการนำเข้าสินค้าจีนมาก่อน ครูก็จะรู้ว่าจุดไหนที่มันควรจะเน้น แล้วก็จุดไหนที่ควรจะ โอเคปล่อยผ่านได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบทำเป็นชีตเอกสารที่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นจากไม่มีพื้นฐานเลย คือติดลบเลยก็สามารถนำเข้าสินค้าจากจีนได้ แล้วก็มีคนมาถามหลังไมค์กันเยอะมากเลยนะคะว่า เอ้ย คือตัวเองอ่ะไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนเลย จะสามารถนำเข้าสินค้าจีนได้หรือเปล่า คือบอกเลยนะคะ สามารถนำเข้าสินค้าจีนได้ 100% เลยนะคะ ถึงไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาเลยนะคะ คือสมัยนี้มันก็มีเทคโนโลยีช่วยนะคะ ก็คือในคอร์สของเรานะคะ ราคาเต็ม 5,990 บาทนะคะ สมัครมา ภายในวันที่ 31 ตุลานี้นะคะ ภายในวันที่ 31 ตุลานี้เท่านั้นนะคะ ตอนแรกคิดว่าอีก 2 วันจะปรับราคาขึ้นแล้ว แต่ว่ากลัวเพื่อนๆเขาจะแบบ ใจนี่กัน ก็เลยแบบโอเค เพราะเราประกาศไปแล้วนะคะ ว่าเราจะให้ราคา 990 ถึงแค่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น เราประกาศไปแล้ว แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนคำพูดอะ ตอนแรกกำลังคิดอยู่เลยว่าจะขึ้นมาเป็นหลักพันกว่าแล้วว่า เพราะว่าครูได้ชิปปิ้งเจ้าถูกมาแล้วอะคืออยากปรับราคาคอร์สขึ้นไปแต่ว่าครูประกาศไปแล้วอะว่าเราจะรับราคา 990 ถึงแค่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น ก็เลยโอเค เราจะยังไม่ปรับขึ้นในช่วงนี้ แต่ว่าช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะ ราคาคอร์สนี้ปรับขึ้นแน่นอนนะคะ เป็นพันกว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ คือเราอ่ะ ให้ในราคาที่คุ้มค่านะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้จริง แล้วครูยังแถมเป็นชิปปิ้งเจ้าถูกให้อีก คือมันได้2ต่อเลยนะคะ ได้ทั้งการเรียน การสมัคร ID สอนตั้งแต่การเปิดสมัคร ID จีนเลยนะคะ พอสอนนี้เสร็จเราสอนเรื่องการใส่ที่อยู่ การหาของหาสินค้าทำยังไง การดูโรงงานนะคะว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า รวมทั้งการดูดาวดู อะไรอะดูภาพรวมว่าร้านนี้คือร้านที่น่าเชื่อถือนะคะ ในคอร์สนี้ก็จะบอกไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังแถมฟรีเอกสารนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มทำเอกสารการเรียนอยู่นะคะ ก็พยายามรวบรวมเนื้อหาอยู่ แล้วก็คือของแถมที่สุดคุ้มในคอร์สนี้เลยนะคะ ก็คือแถมฟรีชิปปิ้งนะคะ ชิปปิ้งราคาถูกนะคะ ไม่ใช่แค่ราคาถูกอย่างเดียวนะคะ ยังมีการแบบว่า คือชิปปิ้งเจ้าเนี้ย เป็นชิปปิ้งที่ครูใช้มาตั้งแต่ตอนเริ่มขายของออนไลน์เลย แล้วก็ มีการ บริการที่ดี ถ้าทุกคน อยากที่จะลงคอร์สเรียนนะคะ ก็รีบสมัครกันเข้ามานะคะ 31 ตุลานี้ หลังจาก 31 ตุลานี้ราคาคอร์สปรับขึ้นเป็น1,000 กว่านะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวครูขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีผู้ชมกันอยู่หลายคนเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่มีมาคุยกับครูเลยนะคะ แต่ว่ามีหลังไมค์มาเต็มเลยนะ เมื่อกี้เห็นเด้งมาประมาณ 4-5 คนแล้วอะเดี๋ยวงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย